Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะคะผม วันนี้ก็ไปมหาวิทยาลัยมาประชุม เกี่ยวกับ การไปไหว้พระเก้าวัด ของทางคณะนั่นเอง เพิ่งกลับมาจากขัดหน้าไปขัดหน้ามาเนื่องจากผดขึ้นเต็มหน้าเลย <laughs> ก็ขัดหน้าซ้อนทองกระชับผิวแล้วก็มาร์กหน้าใส กิ้ง คิดคิดคิดตอนนี้ก็ นอนอยู่เฉยๆก็เลย ยกขาออกกำลังกายหน่อย <laughs> ขาใหญ่ขึ้นตั้งเยอะนี่ เฮ้ย มาให้ทักทายเด็กๆหน่อยไม่ได้ทักทายกันหลายวันแล้วโป พี่ตี้ค่ะ โยโยโยโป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  ลังเพลังเพมาเพมา มาแล้ว โอ้ดูดูดิดูดิดูเล่นเฮ้ทักทายหน่อย นี่ ติดเลียติดเลียดูสีเขียวเนาะ ยังมีอีกยังมีอีก แล้วก็นี่พี่ตี้คุณแม่ยังสาว ต้องเกาต้องเกา เนี่ยน้องหมาติดเลียอย่างเงี้ยทำยังไงดีอ่ะ ใครพอรู้วิธีบ้าง เนี่ยชอบเลียเลียเลียไม่รู้เป็นอะไร ไม่ดีเลยเนาะ พี่ตี้ทักทายกล้องหน่อยเร็ว มันจะไปก่อนนะ ไปหม่ำๆดีกว่า หิวข้าวแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย